สวัสดีครับ ผมครูนกรแซ่หลี ครูวิทยาลัยเทคนิคสงขลา สอนในประเภทวิชาอุตสาหกรรม สาขาวิชาตัวถังและสีรถยนต์ครับ ก็ได้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ในบริษัทโกเลี้ยมห้าแยกการยนต์จำกัดครับ โดยฝึกในระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ โดยการเรียนรู้ที่ได้รับการฝึกวิชาชีพประกอบด้วย
งานเตรียมพื้นผิว งานโป๊และงานขัดสีโป๊ โดยปฏิบัติงานให้ชิ้นงานมีผิวงานตามมาตรฐานดังเดิม งานติดกระดาษกาวตามมาตรฐานจะต้องปฏิบัติงานด้วยความรวดเร็ว และไม่ก่อเกิดให้ความเสียหายของชิ้นงานหลังจากการพ่น งานพ่นสีประกอบด้วยงานพ่นสีรองพื้น งานพ่นสีทับหน้า และงานพ่นเคลียร์ ฝึกในส่วนของเทคนิคการพ่นสูตรสีน้ำ เทคนิคการพ่นเที่ยวครึ่งตามมาตรฐานของสียี่ห้อนั้นๆ งานประเมินความเสียหาย โดยแบ่งเป็นงานประเภทเบากลางและหนัก เพื่อจัดลำดับในการส่งมอบงานให้กับช่าง ซ่อมและเปลี่ยนชิ้นส่วนตัวถังรถยนต์ จะประกอบด้วยการฝึกการซ่อมชิ้นส่วนด้วยค้อนและค้อนตู้ การใช้เครื่องเชื่อมแหวนในการซ่อมตัวถังรถยนต์ รวมไปถึงการใช้เครื่องเชื่อมมิก ซี โอ ทู ในการเปลี่ยนชิ้นส่วนตามมาตรฐาน งานซ่อมเชสซีตัวถังรถยนต์ในกรณีที่เป็นงานซ่อมหนัก มีการใช้อุปกรณ์และเครื่องมือตามมาตรฐานในการปรับปรุงสภาพให้สภาพรถกลับมามีสภาพดังเดิม โดยในการฝึกประสบการณ์ครั้งนี้ได้รับการติดตามการนิเทศการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการ โดยคณะผู้บริหารได้เข้าไปนิเทศติดตามเพื่อให้คำแนะนำและปรึกษาในการที่จะฝึกประสบการณ์ เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ความรู้ทักษะและสมรรถนะที่ได้ ด้านความรู้ได้เรียนรู้หลักการ ซ่อมที่มีความหลากหลาย ในยี่ห้อและรุ่นต่างๆของรถยนต์ตามมาตรฐาน ด้านทักษะ ได้เรียนรู้การใช้เทคนิคการปฏิบัติงาน ที่ถูกต้อง เทคนิคการใช้เครื่องมือ รวมไปถึงความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน ด้านเจตคติ ต้องทำงานด้วยความปลอดภัยและบริการอาชีพด้วยความเป็นธรรม ด้าน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ช่างผู้ให้บริการจะต้องมีความรับผิดชอบ และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีในการบริการ แนวทางในการถ่ายทอดความรู้สู่ผู้เรียน ขยายองค์ความรู้ในส่วนของการจัดการเรียนการสอนตรงตามมาตรฐานอาชีพและเทคนิควิธีการในการฝึกประสบการณ์ตามสมรรถนะ ผลลัพธ์ที่คาดว่าจะได้ รับกับผู้เรียน นักเรียนนักศึกษามีมาตรฐานอาชีพ ช่างซ่อมตัวถัง และช่างซ่อมสีรถยนต์ระดับหนึ่ง ตามมาตรฐานอาชีพ แนวทางในการขยายผลลัพธ์กับเครือข่าย เพื่อนร่วมงานและครูในสถานศึกษา จัดกลุ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการฝึกประสบการณ์ตามมาตรฐานอาชีพ และทดสอบมาตรฐานอาชีพเป็นลำดับถัดไป ในส่วนของการเรียนรู้ที่ได้ เข้ารับการทดสอบตามสมรรถนะ อาชีพ ไม่มีปัญหา แล้วก็ในส่วนของปัญหาและอุปสรรคในการฝึกประสบการณ์ครั้งนี้ ก็ไม่มีปัญหาครับ ในส่วนของการนำเสนอขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ